โอเคนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาฝึกทักษะเรื่องพหุนามนะคะจำนวน ยี่สิบ ข้อด้วยกัน ก็จะเป็นการทบทวนความรู้นะคะในเรื่องของการบวกลบคูณหารพหุนามนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเรียนมาแล้วนะคะ แต่ว่ามันลืมนะคะ ไม่สามารถต่อเชื่อมโยงความรู้ใหม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทวนกันนิดนึงนะคะว่าการบวกนะคะ การลบพหุนามทำได้อย่างไรนะคะ รวมทั้งการคูณและการหารด้วย เอาละถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาดูกันเลย โจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่ง สาม เอ็กซ์ นะคะ บวก สอง เอ็กซ์ แล้วก็ลบ x นะคะ ก็ให้นักเรียนสังเกตว่านะคะ แต่ละพจน์นั้นนะคะ แต่ละพจน์นั้นจะมีตัวแปรเหมือนกันนะคะ ตัวแปรเหมือนกันก็คือตัวแปร x ดีกรีหนึ่ง เหมือนกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะนำตัวที่อยู่ข้างหน้านะคะ ซึ่งมีชื่อว่าตัวสัมประสิทธิ์นะคะ อยู่ข้างหน้าเนี่ย ก็คือมีสาม มีสอง แล้วก็ตรงนี้อะไรคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลบหนึ่งนะคะ ถึงไม่เขียนไว้แต่ก็ให้รู้ว่าเป็นลบหนึ่งนะคะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใช้สมบัติการแจกแจงเนี่ย ก็จะได้ว่านะคะ ในวงเล็บ สามบวกสองลบหนึ่งนะคะ แล้วก็คูณกับ x นั่นเองนะคะ เพราะว่าแต่ละพจน์มี x เราก็เอา x มาไว้นอกวงเล็บนะคะ อ่า จากนั้นก็คำนวณนะคะ สามบวกสองเป็นห้านะคะ ห้าลบหนึ่งเหลือสี่ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ สี่ เอ็กซ์ ค่ะ โจทย์ข้อสองค่ะ ในวงเล็บนะคะ เจ็ด เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ จากนั้นก็บวกกับ สอง เอ็กซ์ นะคะ ก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเป็นเรื่องของการจัดหมู่เฉยๆ เราก็ทำในวงเล็บก่อนนะคะ เจ็ด เอ็กซ์ ลบ สาม เอ็กซ์ เนี่ย คิดแบบเร็วๆนะคะ คิดแบบเร็วๆ นักเรียนก็เอา เจ็ด ลบ สาม นะคะ เจ็ด ลบ สาม ก็ได้ สี่ เพราะฉะนั้นในวงเล็บแรกนั้นคือ สี่ เอ็กซ์ นะคะ สี่ เอ็กซ์ บวกกับ สอง เอ็กซ์ ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับ หก เอ็กซ์ นะคะ ก็เป็นคำตอบแบบนี้นะคะ เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม ข้อที่สาม สังเกตโจทย์ข้อนี้นะคะ เขาก็จะ อ่า เพิ่มตรงนี้เข้ามานะคะ เขาอยากรู้ว่าเราเนี่ยจำได้หรือเปล่า ถ้าลบชนลบแบบนี้นะคะ จะออกมาเป็นอะไร อ่ะ ก็ลบชนลบนะคะ ก็ออกมาเป็นบวก เพราะฉะนั้นเขียนโจทย์ใหม่ให้ชัดเจนอีกทีนึงนะคะ ตัวหน้าก็คือลบ หก เอ็กซ์ กำลังสองนะคะ ลบคูณลบก็เป็นบวก ก็บวกด้วย สอง เอ็กซ์ กำลังสอง อ่า นักเรียนก็จะเห็นนะคะว่า ตัวแปรเนี่ยก็เป็นชุดเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นสามารถบวกลบกันได้นะคะ ตัวเลขข้างหน้าคือลบหกนะคะ ลบหกบวกสองได้เท่าไหร่ จำนวนลบมันติดลบมากกว่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ออกมาเนี่ยก็จะติดลบ ก็คือลบ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองนะคะ เรียบร้อยค่ะ ดูโจทย์ข้อที่สี่นะคะ โจทย์ข้อที่สี่ ตัวที่อยู่ในวงเล็บ อ่า เก้า x กำลังสามบวก x กำลังสาม ก็หาผลลัพธ์ได้นะคะ หาผลลัพธ์ได้ เอ่อ ก็เป็นสัมประสิทธิ์ก็คือ เก้าบวกหนึ่งนะคะ เก้าบวกหนึ่งก็เป็นสิบ โอเค เพราะฉะนั้นตัวหน้าเขียนไว้ก่อนนะคะ เจ็ด x กำลังสาม ลบด้วยอะไรนะ สิบ x กำลังสาม นะคะ นักเรียนก็เอาสัมประสิทธิ์ลบกันนะคะ สัมประสิทธิ์ในที่นี้คืออะไรนะ เจ็ด นะคะ เจ็ดลบสิบ มีอยู่ เจ็ด แต่ถ้าลบสิบเนี่ย ผลลัพธ์ออกมาติดลบแน่นอนนะคะ ก็จะเป็นลบ สาม x กำลังสาม นั่นเอง เรียบร้อยค่ะ โจทย์ข้อที่ห้านะคะ จะมีสองวงเล็บ อ่า สองวงเล็บเราก็ทำการคำนวณซะนะคะ อ่า x กำลังสองบวก x กำลังสองได้เท่าไหร่ อย่าลืมนะคะว่าสัมประสิทธิ์ข้างหน้าของแต่ละพจน์นั้นคือหนึ่ง เพราะฉะนั้น หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสองนะคะ สอง x กำลังสอง เราเอาเฉพาะจำนวนนะคะ ไอ้ตัวแปรไม่ต้องมาบวกกันนะ เฉพาะจำนวนนะคะ เอาละขั้นตอนต่อไปมาดูในวงเล็บหลัง สอง x ลบ สาม x นะคะ ก็คือตัวน้อยลบตัวมากเนี่ย ออกมาต้องติดลบ ซึ่งมันมีลบอยู่แล้วนะคะ ก็ติดลบอะไรนะ สองลบสาม เป็นลบ หนึ่ง x นี่เขียนแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลบลบก็เป็นบวกนี่ โอเค อยู่ในรูปนี้ถามว่าบวกกันได้ไหมนะคะ ก็คือนักเรียนสังเกตที่นะคะ ชุดของตัวแปร ตัวหนึ่งเป็น x กำลังสอง ตัวหนึ่งเป็น x นะคะ ก็คือมันไม่ใช่เอกนามที่คล้ายกันนะคะ ก็บวกกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ติดไว้ในรูปนี้นะคะ ผลลัพธ์ข้อนี้จะมีสองพจน์ค่ะ โอเคนะคะ ผ่านไปแล้ว ห้า ข้อ มาดูข้อต่อไป ก็จะเป็นโจทย์ข้อที่หกนะคะ โจทย์ข้อ หกถึงสิบ เนี่ยเป็นเรื่องของการคูณกัน หลักการคูณก็ไม่ยากนะคะ คูณกันเลยนะคะ คูณเลย อ่า อะไรคูณกันล่ะ ก็ สอง สาม นะคะ เป็นจำนวน สอง คูณ สาม ก็เป็น หก อีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คือตัวแปรนะ ตัวแปร x ตัวนี้นะคะ คือ x คูณกับ x นะ ขยายความทบทวนนะคะ x คูณกับ x เนี่ย แต่ละตัวนะคะ ยกกำลังหนึ่งนะคะ ทีนี้การคูณกันเนี่ย นักเรียนต้องเอาเลขชี้กำลังบวกกัน เพราะฉะนั้น หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็น สอง ได้ x กำลังสองนะคะ อันนี้คือคูณกัน คูณกันให้เอาเลขชี้กำลังบวกกัน เพราะฉะนั้นคำตอบออกมาเป็น หก x กำลังสองค่ะ ดูข้อที่เจ็ดนะคะ ข้อที่เจ็ดสำหรับจำนวนนั้นก็คือ สาม คูณลบสี่ สาม สี่ สิบสอง ติดลบนะคะ x คูณ x เหมือนเดิมค่ะ ได้ x กำลังสอง เรียบร้อยค่ะ ข้อที่แปดนะคะ เห็นจำนวนไหม จำนวนก็คือ ห้า คูณ สาม ห้า สาม สิบห้า นะคะ ทีนี้ตัวแปร ตัวแปร x นะคะ อันนึงยกกำลังหนึ่ง อันนึงยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังบวกกัน หนึ่งบวกสองได้สาม เพราะฉะนั้นได้ สิบห้า x กำลังสามค่ะ ข้อที่เก้านะคะ สำหรับจำนวนนั้น สัมประสิทธิ์คูณกัน หนึ่งคูณสองเนาะ หนึ่ง สอง ก็เป็นสองนะคะ x ยกกำลังอะไร นักเรียนก็ดูที่เลขชี้กำลังนะคะ เลขชี้กำลังเป็นสองกับสาม บวกกันก็เป็นห้า ได้ สอง x กำลังห้า นั่นเอง ต่อไปข้อที่สิบนะคะ ก็จะมีสามพจน์ สามพจน์หรือสี่พจน์ก็ใช้หลักการเดียวกันก็คือประเภทของจำนวนนะคะ สามคูณลบสามก็เป็นลบเก้า ต่อไปประเภทที่ตัวแปรนะคะ ก็มี x กำลังสอง x กำลังสาม แล้วก็ x กำลังลบสี่ โอเค ในส่วนของเลขชี้กำลังนะคะ นักเรียนก็มาบวกกันเนาะ ก็เป็นสองบวกสาม แล้วก็บวกกับลบสี่ อ่า ก็ออกมาเป็น ห้าลบสี่นะคะ ห้าลบสี่ก็เป็นหนึ่ง ก็ได้ x กำลังอะไรคะ x กำลังหนึ่ง ก็ไม่ต้องเขียนเลขชี้กำลังนะคะ คำตอบสุดท้ายก็คือลบเก้า x นั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ก็จะเป็นรูปแบบของการหารนะคะ พหุนามหารกัน จะมีวิธีการทำอย่างไรนะคะ โอเค นักเรียนก็ให้สังเกตที่โจทย์นะคะ ก็จะมีสองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกนั้นนะคะ ก็เป็นส่วนที่เป็นจำนวนนะคะ เป็นจำนวน ก็นำมาหารกัน ส่วนที่สองนะคะ เป็นส่วนของตัวแปรนะคะ แล้วก็มีเลขยกกำลัง โอเคค่ะ ก็ทั้งสองพจน์นี้หารกันนะคะ ซึ่งเราน่าจะคุ้นเคยกับการเขียนในรูปของเศษส่วน อ่า ก็เขียนให้ดูนะคะ การหารเขียนในรูปเศษส่วนได้ เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนก็จะนึกออกว่า นักเรียนสามารถเอาสามนั้นไปตัดสิบห้าได้นะคะ สาม หนึ่ง เป็นสาม สาม ห้า สิบห้า สำหรับเลข ตัวแปรนะคะ ยกกำลัง ซึ่งเป็นตัวเดียวกันเลยนะคะ ก็ใช้หลักการนี้ว่าตัวมันเองหารตัวมันเองนะคะ ได้หนึ่งนะ หารตัวมันเองได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหลือเป็นแค่ห้าคูณหนึ่งนะคะ ก็จะออกมาเป็นห้านั่นเอง เอาล่ะ ถ้าใครฟังไม่ทันนะคะ อ่า ครูจะอธิบายในรูปแบบที่สอง ก็คือ สิบห้า หารสามนั้นได้ห้าไปแล้ว ทีนี้ก็มาดูนะคะ ในหลักการของเลขยกกำลังเนี่ย ถ้ามันหารกัน นักเรียนก็เอาเลขชี้กำลังเนี่ยนะคะ มาลบกันนะคะ สองลบสองได้เท่าไหร่ ก็ได้ x กำลังศูนย์ x กำลังศูนย์เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับหนึ่งค่ะ มันก็มีค่าเหมือนกันนะคะ เหมือนกัน โอเคนะคะ ข้อ สิบเอ็ด ก็ตอบ ห้า ตัวเดียวเท่านั้น ไปดูต่อนะคะในข้อ สิบสอง ข้อ สิบสอง ในส่วนที่เป็นจำนวนนะคะ ส่วนที่เป็นจำนวนก็คือ สิบสอง หาร สี่ ได้เท่าไหร่นะคะ ก็เอาตัวหารเนี่ยไปไปคูณนะคะ ตัวหารคือเลข สี่ สี่อะไรเอ่ยได้ สิบสอง นะคะ สี่ สาม สิบสอง เพราะฉะนั้นผลหารก็คือเลข สาม ค่ะ แล้วก็จะเห็นว่านะคะ ตัวแปร ตัวแปรเป็นตัวเดียวกันเลยนะคะ เลขชี้กำลังลบกันเป็น ศูนย์ x กำลังศูนย์ก็เป็น หนึ่ง นะคะ สาม หนึ่ง ก็เป็น สาม เออ ก็คือตัวแปรมันเหมือนกันก็ตัดกันไปนะคะ ต่อไปข้อ สิบสาม ส่วนของจำนวนนะคะ จำนวนก็คือ แปด หาร สี่ เออ ก็เอา สี่ ไปหาร สี่ สอง ก็เป็น แปด ผลลัพธ์ก็คือ สอง ค่ะ จากนั้นนะคะ เลข อ่า พหุนามนะคะ ในส่วนที่เป็นชุดของตัวแปร ก็เป็น x นะคะ แล้วก็ยกกำลัง สาม ลบสอง นะคะ ทีนี้ถ้าหารกันเนี่ย เลขชี้กำลังต้องลบกันนะคะ ลบกัน เพราะฉะนั้นออกมาเป็น สอง กำลัง อ่ะ สอง คูณ x กำลัง หนึ่ง ก็คือ x นะคะ สรุปคำตอบก็คือ สอง เอ็กซ์ นั่นเอง ต่อไปนะคะ ข้อ สิบสี่ จำนวนก็คือ เก้า นะคะ คือ เก้า หารด้วยอะไร หารด้วยลบสามนะคะ ก็ท่องแม่สาม สาม สาม เป็น เก้า อย่าลืมผลลัพธ์ออกมาเนี่ยต้องใส่ลบด้วยนะคะ ต้องใส่ลบด้วยสำหรับข้อนี้ ตัวแปร x ค่ะ ยกกำลัง นักเรียนก็เอาเลขชี้กำลังนะคะ สี่ ลบสอง นะ สี่ ลบสอง ก็เหลือ สอง ก็เป็นเลขชี้กำลังของ x นะคะ สรุปคำตอบก็คือ ลบสาม x กำลังสอง นั่นเอง ข้อ สิบห้า ค่ะ จำนวนนะคะก็คือเอา สิบแปด หาร เก้า เก้า อะไรเอ่ย เก้า สอง สิบแปด นะคะ x นั้นยกกำลังเท่าไหร่ นักเรียนก็เอา ห้า ลบสอง เหลือ สาม นะคะ ก็เป็นเลขชี้กำลังของผลลัพธ์นะ คำตอบก็คือ สอง x กำลังสาม นั่นเอง เรียบร้อยค่ะ ไปดูกันต่อนะคะ ข้อ สิบหก สิบหก ถึง ยี่สิบ นี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการคูณพหุนาม ในแบบที่จะต้องอาศัยการแจกแจง สมบัติการแจกแจงนำมาใช้นะคะ แจกแจงยังไงนะคะ นักเรียนก็สังเกตว่าตัวที่อยู่ในวงเล็บนั้นจะอยู่ในรูปของการลบนะคะ มีการบวกหรือการลบแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวข้างนอกวงเล็บทำหน้าที่คูณนะคะ ทำหน้าที่คูณ แล้วก็ต้องแจกแจงมาคูณให้ครบทุกตัว ยกตัวอย่างเช่น x นะคะ x ตัวที่อยู่ข้างหน้าตัวนี้จะทำหน้าที่แจกแจงเข้าไป x มาคูณ x นะคะ แล้วก็ x คูณกับลบห้านะคะ เราจะเรียกว่ามันเป็นลบห้า โอเค คิดไวๆนิดหนึ่งนะคะ x คูณ x x คูณ x ได้ x กำลังสองนะคะ เพราะว่าต้องเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน จากนั้น x คูณลบห้า ตัวหนึ่งเป็นตัวแปรอันหนึ่งเป็นจำนวนนะคะ คูณกันก็เอามาแปะกันไว้แค่นั้นเองนะคะ เขียนในรูปนี้นะ เพราะมันคูณกันไม่ได้ ต้องเขียนไว้ในรูปนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปข้อ สิบเจ็ด นะคะ ในวงเล็บนั้นมี สาม พจน์ ตัวข้างหน้านะคะ ตัวข้างหน้าจะทำหน้าที่คูณแจกแจงเข้าไปนะคะ x กำลังสอง คูณนะคะ x กำลังสองคูณ สาม x แล้วก็คูณลบหนึ่ง ผลลัพธ์ออกมานะคะ ก็จะมีอยู่ สาม พจน์ด้วยกัน โอเค เส้นทางแรกนะคะ x กำลังสองก็คูณกับ x กำลังสองจะกลายเป็น x กำลังสี่ ต่อไป x กำลังสองคูณกับ สาม x ก็จะได้บวก สาม x กำลังสามนะคะ ต่อไป x กำลังสองคูณลบหนึ่งนะคะ ก็ได้ลบ x กำลังสองค่ะ โจทย์ข้อ สิบแปด นะคะ ตัวที่อยู่ในวงเล็บก็คือ x กำลังสามลบหนึ่ง ตัวที่อยู่ข้างนอกนะคะ นอกวงเล็บก็คือ x กำลังสอง ก็จะทำหน้าที่แจกแจงเข้าไปนะคะ ผลลัพธ์ออกมาก็จะมี สอง พจน์ เอาละขั้นแรกนะคะ x กำลังสองไปคูณ x กำลังสาม เอาเลขชี้กำลังรวมกัน ก็จะเป็น x ยกกำลังห้านะคะ จากนั้นเอาไปคูณลบหนึ่งนะคะ คูณหนึ่งก็ได้ตัวมันเองเนาะ ติดลบ x กำลังสองแบบนี้ มีสองพจน์เรียบร้อยค่ะ ข้อ สิบเก้า นะคะ ข้อ สิบเก้า เราก็สังเกตว่ามันมีสองวงเล็บนะคะ แต่ละวงเล็บก็มีสองตัวนะคะ เพราะฉะนั้นการแจกแจงเนี่ย มันจะมีสี่พจน์นะคะ จะเป็นอย่างไร อ่ะ เดี๋ยวครูเชื่อมโยงให้ดูนะคะ โยงให้ดู แล้วก็นะคะ เอา เอาตัวซ้ายสุดนะคะ x ตัวนี้นะ ไปคูณกับ x กำลังสอง แล้วก็ไปคูณกับลบหนึ่งนะคะ เส้นทางต่อไปก็คือเอาลบหนึ่งแจกแจงเข้าไป ก็ไปคูณ x กำลังสอง แล้วก็คูณกับลบหนึ่งนะคะ สังเกตว่ามันจะมีลูกศรเนี่ยอยู่สี่อัน เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ออกมาก็จะมีทั้งหมดสี่พจน์ด้วยกันนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เริ่มต้น x นะคะ มาคูณกับ x กำลังสอง เลขชี้กำลังรวมกันนะคะ ก็จะได้ x กำลังสามนั่นเอง เอาไปคูณอะไรอีกคะ เอาไปคูณลบหนึ่งนะ ก็จะได้ตัวมันเอง แต่ว่าทำไมติดลบด้วย ต่อไปค่ะ เส้นทางลูกศรสีเขียวนะคะ ลบหนึ่งคูณกับ x กำลังสอง ก็ได้ลบ x กำลังสอง แล้วก็ลบหนึ่งคูณลบหนึ่ง ลบคูณลบได้บวกนะคะ ก็เป็นบวกหนึ่งนั่นเอง โอเคนะคะ สี่พจน์ ทีนี้เวลาตอบเนี่ยเราก็จะเรียงจากเลขชี้กำลังมากไปหาเลขชี้กำลังน้อย เพราะฉะนั้นนะคะก็จะได้เท่ากับ x กำลังสามลบ x กำลังสองลบ x แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ ข้อยี่สิบ อ่า ข้อยี่สิบนะคะ ก็ทีนี้จะมีหลายพจน์เลยนะคะ พจน์แรก อ่า วงเล็บแรกมีสองพจน์ วงเล็บหลังมีสามพจน์ คูณกันเนี่ย สองคูณสามก็จะเป็นหกพจน์ด้วยกัน อ่า มีหกพจน์นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูลบอันของเก่าออกก่อนนะ ต้องใช้พื้นที่ในการโยงเยอะพอสมควร เอาละค่ะ ขั้นแรกนะคะ อ่า โยงมานะคะ ได้สามนะคะ จะมีสามพจน์ ทีนี้ต่อไปเอาสอง เอาสองเข้าไปแจกแจง หนึ่ง สอง สาม โอเค เอาละค่ะ เขียนผลลัพธ์เลยตามลูกศรสีแดงนะคะ x คูณ x กำลังสองก็จะได้ x กำลังสาม x มาคูณลบ x ก็ได้ลบ x กำลังสอง x ไปคูณหนึ่ง หนึ่งคูณ x ก็เป็น x นะคะ สามพจน์แรกมาแล้ว อ่ะ ทีนี้เอาเป็นสองแจกแจงเข้าไปบ้างนะคะ สองคูณ x กำลังสองเนาะ ก็ได้ สอง x กำลังสอง สองเอาไปคูณลบ x ก็เป็นลบ สอง x ค่ะ สองคูณหนึ่งก็เป็นสองค่ะ ทั้งหมดมีหกพจน์ด้วยกัน โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูว่านะคะ มีพจน์ไหนที่เป็นเอกนามที่คล้ายกัน คำว่าคล้ายกันเป็นยังไง คล้ายกันก็คือเลขชี้กำลังเหมือนกัน เลขชี้กำลังเหมือนกันนะคะ อันนี้คือคล้ายกัน นักเรียนก็เอาสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้านะคะ มาบวกลบกันนะ อันนี้คือลบหนึ่งเนาะ ลบหนึ่งบวกสอง เออ ได้เท่าไหร่ บางคนคิดไม่ทัน ลบหนึ่งบวกสองก็คือสองลบหนึ่ง สองลบหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะ โอเคค่ะ พจน์แรกคือ x กำลังสามนะคะ จากนั้นพจน์สีฟ้าเนี่ย บวกลบกันแล้วจะได้หนึ่ง x กำลังสอง เออ สัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งเขาไม่นิยมเขียนนะคะ ก็ไม่ต้องเขียนนะ ต่อไปค่ะ พจน์ที่คล้ายกันก็ยังมีอีกนะคะ ก็คือ x นะ กับลบ สอง x สัมประสิทธิ์เป็นไง สัมประสิทธิ์ที่นี้จะเป็นหนึ่งลบสอง อ้าว ก็เหมือนกันนะคะ โอ้ คล้ายๆกัน แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยจะออกมาเป็นลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็เป็นลบ x ค่ะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นจำนวน จำนวนก็คือสองบวกสอง ใช่ไหม ก็เป็นสี่ โอเคนะคะ เรียงจากดีกรีมากไปหาเลขชี้กำลังมากไปหาเลขชี้กำลังน้อยเรียบร้อย ก็เป็นอันว่าเสร็จสมบูรณ์ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่คือการทบทวนความรู้ในเรื่องของการบวกลบคูณและหารพหุนาม ซึ่งหลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วนะคะ ก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของคุณครูด้วยนะคะ ครูปุ๋ย PowerMath สี่หนึ่งหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ